วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหกสี่ หกโมงเย็นสี่นาที เราจะเอา อาหารมาให้ เจ้าหมาตัวผอมนะครับ นี่นี่นี่ลูกเบลเลอร์เลย ลาบราดอร์มาได้ไงเนี่ย อืม อ่ะ ทัน โอเค ทันสองลูก น้องตัวผอมเราจะให้น้องประมาณสามลูกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะเก็บไว้ให้น้องขาวสามลูก โอเค โอเค ได้กินกันคนละหน่อย อ่า นี่น้องตัวผอม เดี๋ยวเราจะ เอาถุงเนี่ยตักข้าวกระจายนะครับ หลายๆจุด หมาตัวเมียเยอะมาก นะครับ เราจะกระจายนะครับ <coughs> นี่ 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 อ้าว กระจาย โอเค พอจะกินอิ่มเนาะ อ่า ลาบราดอร์ห้ามมา กิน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  สักนิดสักหน่อยก็ยังดี เออเออเออ <laughs> ไม่เป็นไร กินหมูไปสามลูกกันนะลูกเนาะ หนูกินหมูไปสามลูก อันนี้เก็บไว้ให้น้องขาวแล้วนะครับ โอเค นี่เก็บไว้ให้น้องขาวนิดนึง ไป โอเค กลับ สามลูกนี้ให้น้องขาว อึ๊บ เอ้ย อ้ายหม้อ โอเค ถ่ายวิวสวยๆกันหน่อยนะครับ โอ้โหย คือน้อง น้องลาบราดอร์ซึ่งเป็นแม่ของหมาตัวเล็กนะครับ สีขาวสีดำ ตามผมมาเลยนะ สวยงามนะครับ วิวธรรมชาติแท้ๆเลย ดูสิ โอเค ลาบราดอร์ อันนี้น้องลาบราดอร์ขี้เล่น ตามมาทำไม ไอ้นี่หมาสุดซอยเลย โอเค ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้อง เอาไปให้ไอ้น้องขาวก่อน ไม่รู้อยู่หรือเปล่า โอเคเนาะ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ โอเค เดี๋ยวเราต้อง รอบหน้ามันต้องมีสักรอบหนึ่งที่ต้องใช้ กระสอบอะ ประมาณสักเท่าไหร่อะ เป็นกระสอบอะ หนึ่งกระสอบ สองกระสอบ หนึ่ง หนึ่งกระสอบอะต้องจุดนี้ละ สองกระสอบ ใช่ไหม หนึ่งกระสอบจุดนี้นะครับ หนึ่งกระสอบจุดนี้ นู่น หนึ่งกระสอบ สองกระสอบ สามกระสอบจุดนู้น สี่กระสอบ ห้า หก เจ็ดกระสอบประมาณนะครับ โอเคเนาะ โอ้ย วิวสวย โอเค ไปนะครับ สวัสดีครับ